ให้こんにちはสวัสดีครับท่านผู้ชมท่านวันนี้ผมกับแอดมินโฮคุโตะสายเกลือนะผมจากช่อง New Hokuto Salt Line ซึ่งในปีนี้ช่อง New Hokuto Salt Line ของเรากำลังจะเดินทางเข้าสู่ปีที่ สี่ แล้ว เพราะฉะนั้นในคลิปนี้ผมขอเวลาสั้นๆของทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะผมผมจะมาแนะนำตัวเองให้กับทุกท่านที่เป็นสมาชิกหน้าใหม่หรือแม้แต่สมาชิกหน้าเก่าที่ลืมกันไปแล้ว ได้รู้จักกันนะครับผม โดยผมนะผมใช้นามแฝงที่มีชื่อว่าโฮคุโตะในการทำช่อง YouTube นี้อยู่นะครับผมซึ่งก็ทำมาจะ สี่ ปีแล้วแหละเออกำลังจะเดินทางเข้าสู่ปีที่ สี่ แล้ว ซึ่งผมก็ได้ทำคลิปมาอยู่หลายแนวนะผมซึ่งหลายคนจะเห็นนะผมมันจะเป็นเกมการ์ตูนหรือแม้แต่พูดถึงหนังที่อาจจะมีน้อยนิดก็เหอะ ซึ่งผมก็จะได้ทำอยู่ในหลายแนว ซึ่งหลายๆคนก็จะตามมาจากหลายคอนเทนต์ผมไม่ได้เป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับโตโฮเกี่ยวกับ Transformer หรือแม้แต่ Super Robot นะครับผมซึ่งผมเนี่ยก็ไม่ได้ทำอะไรพวกนี้เป็นหลักเลยสำหรับใครที่มาชมเพื่อที่จะดูคอนเทนต์อย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยแบบเพื่อแค่จะมาดูโตโฮหรือแค่มาดู Transformer อย่างเดียว ก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับผม ซึ่งก็จะมาพูดถึงเป้าหมายของช่องเราในปีนี้นะผมซึ่งประมาณปี สอง ปีที่แล้วผมก็เคยพูดถึงเป้าหมายนะว่าอย่างน้อยอ่าอย่างน้อย สอง สัปดาห์เนี่ยผมจะพยายามลงคลิปให้ได้อย่างน้อย หนึ่ง คลิปนะครับผมซึ่งปีนี้ผมก็จะพยายามทำให้ได้อยู่แบบนั้นเหมือนกันนะครับผมก็ถึงจะไม่รู้ก็เหอะนะว่าจะทำได้แบบเมื่อสมัยก่อนหรือเปล่า ก็จะขอพยายามนะครับผมโอเค ก็ขอเวลาสั้นๆประมาณนี้พอนะผมซึ่งผมเดี๋ยวเร็วๆนี้จะมีการเปิดระบบสมาชิกให้กับทุกท่านเนี่ยได้สมัครเป็นสมาชิกกัน ก็เดี๋ยวว่าจะมาอธิบายในคลิปหน้านะผมซึ่งคลิปนี้ก็ขอแนะนำตัวแค่นี้ก่อนนะครับผมก็ไปก่อนนะครับบ๊ายบายขอบคุณที่ติดตามกันมาถึงปีที่สี่แล้วนะครับ